นี่ค่ะพยายามโชว์ skill ก่อนคุณพ่อนะคะนี่น่ารักดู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 
เออฝึกไว้ลูก เก่งมาก เก่งมาก
นี
เก่งมากครับ
่ เก่งมากคุณพ่อคุณพ่อชื่ออะไรนะพี่เปิ้ล
จุฑาเทพค่ะคุณพ่อติดทุกช่องทางติดตามทุกช่องทางติดตามตั้งแต่นางฟ้ายังอยู่ให้พ่อพ่อให้
คุณพ่อจุฑาเนี่ย ค่ะ มาจาก
ติดตามติดคุกเลยต่อย
<laughs>
อ้าวเบื่อแล้ว
คุณพ่อมาจากนครชัยศรีนะคะ
เออเดี๋ยวเก็บกลับบ้านก็ได้
มาหาพายงาม
ไม่กินละแอปเปิ้ลน่ะเขาล้างให้ละ เป็นอะไรจะมาเอากับพี่เปิ้ล ทำไมเนี่ย วันนี้กินผลไม้ทั้งวันแล้วจะกินแต่หญ้า
นี่ค่ะมาหานะคะ
เอาพ่อพ่อเขาอุตส่าห์มาป้อนลูกแต่ว่าวันนี้
เอาแอปเปิลมาฝาก
เอาจับจับเลยพ่อไปจับ
นี่ค่ะ
ถ่ายภาพเลย ให้ลูกสาวถ่ายภาพ
นี่ค่ะ ขับรถมาจากนครชัยศรีเลยนะคะ มาหากันนะคะ
พ่อเขาติดตามอยู่ อยากจะรู้จักพ่อไง ไม่ยอมขึ้นอีกนะ จะดมกลิ่นพ่อ
น่ารักนะคะ
แต่ว่ามันจะไม่
เออ เออ น่ารักน่ารัก ตอนนี้นะคะ พ่อไมค์ก็พา เอฟ ซี นะคะ คุณคณิตนะคะ กับ คนนครปฐมนะคะ เป็น แขกที่มาใหม่นะคะ เพิ่งมาเจอครั้งแรก พ่อพาลอดท้องช้างนะคะ ลอดท้องพลายงามนะคะ นี่ แสงกำลังสวยเลย นี่ค่ะ เฮงดังปังรวยนะคะ
เป็นเด็กดีสุขภาพแข็งแรงนะคะ เดี๋ยวรอรอหน้ากำลังปีน
ไปกันเรื่อยๆก่อนแล้วกันนะครับผมเป็นจังหวะรำวงด้วยแล้วกันนะจ๊ะ
ก็ ขึ้นสู่หลังช้างนะครับ นั่งมวยนะครับ
เราชาวยากจนรักคงมองหมดที่คนไม่เห็นใจ มองดูดาวเดือนที่ไรสวยงามกว่าใครอยากไปไฟฟ้าเธอ เห็นดาวคู่ฟ้า รักข้ามเธอค่ำคืนฉันนอนละเมอ ค่ำคืนฉันนอนละเมอ รำพึงคะนึงคิดถึงหน้าเธอรำพึงคะนึงคิดถึงหน้า โบราณจำนาเป็นมาลอกกันไว้ว่าฝากรักไกลดวงจันทร์มีตากับใจรักกันอยู่ไปและช่วยทำไร
<laughs> โอ้โหถ่ายไม่มีจังหวะถ่ายเลย ขบวนแห่นาคนะครับผม อ่านาคเอิร์ธนะครับ อ่า คุณเดชานนท์นะครับ สามงามยิ้มนะครับผม อ่า ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมนะครับตอนนี้ ขึ้นบนหลังช้างนะครับ มุ่งหน้าไปที่ วัด ม่วงตารสนะครับผม ขบวนก็สวยงามมากครับ อนุโมทนาสาธุบุญนะครับ
รำวงสระ
ก็มีทั้งญาติพี่น้อง
มีหน้าไร
ชาวบ้านนะครับที่มาร่วมงานกันเยอะแยะมากมายนะครับ
รำคู่
ขึ้นนั่งบนหลังพลายงามนะครับมาด้วยชุดสีแดงวันนี้ รับนาค ไปบวชนะครับที่วัดม่วง ดารสนะครับผม
เอาให้พี่
ขบวนยาวมากครับ
รับกับพี่ชายหน่อยสิ พระบาทคนดีรำจูจีกันลงเดียววิหารแดงใจเดียวก็คืนนาเดียวมาคอยคู่รับ
ตามด้วยรถแห่ ซุ้มเมืองการครับผม สนุกสนานมากครับ
มาสิไม่ไหวมารำหน่อย
เป็นงานบวชที่ยิ่งใหญ่อลังการมากครับ ก็ ขอบคุณท่านเจ้าภาพครับที่ไว้วางใจติดต่อช้างพลายงามซุ้มศรีทับไทยของเรานะครับผม
รำรำรำมาสิมารำกับพี่ รำวงสระบุรี คนดีอย่างนี้น่าไรมาเถอะนะงามชื่อคนอื่นที่ไหนเมื่อไรจะรำคู่ไปนะเจ้ากันใจสระบุรี หนุ่มรำโทนสักหนึ่งเพลงแล้วกันนะครับ จัดไปจ้า
ขบวนยาวมากครับผม
ยวนยาเล ยวนยวนยาเลจิตใจว่าเวไม่รู้จะเร่ไปหาใคร จะซื้อเปลยวนเชิญที่สายย้อนยอนมาให้น้องนอนละเช้าไปเรียนไป
อนุโมทนาสาธุสาธุบุญกับเจ้าภาพนะคร
เมื่อมีใคัรยุ่ง
บ
มายุ่งมาตาย ใช้งานสักเพลงครับผม
คนเยอะมากครับผม
เรามองกันยาวๆกันสักช่วงหนึ่งแล้วกันนะครับเราแบบซุ้มยาวๆแล้วกันนะจ๊ะ Good morning พ่อจ๋าแม่จ๋า ฝรั่งนะด้วยฝรั่ง
แห่มาถึง วัดนะครับ คนเยอะมากมาย แห่ อ้อมโบสถ์นะครับ
เยอะมากครับผม สุรชัยครับ
ก็ มาส่ง มาส่ง อ่า พระนาคนะครับ ลงถึงโบสถ์แล้วนะครับ อ่า ก็จะแห่ ก็จะแห่อ้อมโบสถ์
หัวใจพี่ดวงนี้ ยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอจะตายเหมือนผู้ชายแม่
มาถึงวัดแล้วนะครับ ส่งนาค เข้าถึงโบสถ์เรียบร้อย
ถ่ายรูปได้เลยค่ะ ถ่ายรูปได้เลยค่ะ ถ่ายรูปได้ค่ะ ให้ค่าขนมน้องช้างได้นะคะ ยืนได้เลยดูดิว่าช้างเก็บ